สวัสดีครับผมเต้นะก็วันนี้ผมก็ให้คุณศิลป์มาอัดคลิปแทนนะครับเพราะว่าผมไม่สะดวกอัดนะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมสิงห์เลยนะครับผมก็ถามว่าทำไมวันนี้มันดูเยิ้มๆจังก็ดูดกัญชามานั่นเองนะครับพูดเล่นนะหยอกๆนะครับผมไม่เคยดูดนะครับ เออ เออนะนั่นแหละไม่เคยจริงๆนะครับมา เดี๋ยวผมเอ่อมาตรงนี้ก็บอกโอเคครับวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ ไอ พี เอ็ม ซี เอส ซี เค เอส เอ็น เอ็น อี ที นะครับผมผมสินเองนะครับเนาะก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับ ไอ พี ใต้ description นะครับผมสำหรับใครชอบนะฮะของเข้ามาลุ้นเล่นกันดูได้นะครับผมสินนะครับไปวันนี้เรามาเล่นเบสบอลกันดีกว่าครับผม เบสบอลครับ มาครับเบสบอลก็หนึ่งเหมือนเดิมนะฮะเมื่อกี้ก็อยู่ในหนึ่งอยู่แล้วแล้วก็ออกไปแล้วก็เข้ามาใหม่นะฮะ แบบอะไรดีนะ แบบอะไรดีนะตอนนี้ทุกคนก็รู้แล้วผมอัดคลิปนะครับก็กำลังจะเรียกว่าโดนลุม <laughs> เออทำใจนะฮะแบบแพนด้าแล้วกันเฮ้ยสว่างแล้วเมื่อกี้มืดๆอยู่เลยนะฮะสองคลิปที่แล้ววันนี้สว่างแล้วอ่าคลิปนี้ลงวันอาทิตย์เนาะนะครับใช่ไหมหรืออาจจะลงสลับกันผมไม่แน่ใจแล้วแต่พี่เต้นะครับผมอ่านในเขาสามคลิปนะ โอเคครับแบบแพนด้า วัด แบบแบบอะไรกันนะ Y เหรอ Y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  เอ้ยไม่มีคนเล่นเลยเหรอ มาเล่นกันหน่อยสิ ดีนะผมไม่โดนลุมเนี่ยดีใจตรงนี้แหละ อ่าแบบอะไรดีอะ แบบซีเหรอได้จัดไปฮะ แบบทะเลนะ แบบทะเลผมอยากไปเที่ยวทะเลมากเลยมีใครแนะนำทะเลหน่อยได้ไหมคอมเมนต์กันหน่อยทะเลบ้านบ้านใครอยู่ติดทะเลแล้วอยากให้ผมไปเที่ยวทะเลหน่อยไหม เดี๋ยวพูดเหมือนช่องตัวเองเลย โทษโทษขอโทษครับลืมตัว <laughs> ปกติช่องตัวเองจะพูดไงแบบเออผมจะอ่านผมผมจะไล่อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะถ้าเป็นช่องผมนะนะครับ อันนี้คืออันนี้พูดจริงๆคือคือคอมเมนต์อะทุกคอมเมนต์ผมจะไล่อ่านเลยดีเลวดีไม่ดียังไงผมจะอ่านแล้วเอามาปรับปรุงใช้นะครับใครที่ด่าก็ไม่เป็นไรส่วนใครที่ติชมผมก็ขอบคุณมากเลยนะขอบคุณคนทุกคนที่ติชมนะครับ อืมเพราะการที่มีคนติชมมาเนี่ยแสดงว่าเราอาจจะมีจุดผิดพลาดแล้วเอามาปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นนะครับแต่ถ้าคนที่ด่าแบบไม่มีเหตุผลนี่ผมจะไม่ฟังเขานะครับเพราะว่าการด่าแบบไม่มีเหตุผลเนี่ยมันเหมือนกับพูดลอยๆนะครับไม่ได้ว่าเรานะฮะคือถ้าด่าเรามันก็ต้องเหตุผลใช่ไหมล่ะถ้าเกิดเขาด่าเฉยแสดงว่าเขาไม่ชอบเรานะครับเขาไม่ได้เป็นคนที่รักเราแล้วก็ชมแบบเออควรแก้ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนาะ เข้าใจไหมทุกคนคงงงนะฮะ โอเคครับผมขอโทษครับ ผมนึกว่านี่ช่องผม <laughs> มันติดมันติดขอโทษขอโทษขอโทษ ปกติไอคลิปก็จะพูดพูดถึงแบบเออ วันนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยจะจะเล่าให้คนใน เอฟ ซี ฟังตลอดนะฮะว่าเอ้ยวันนี้พี่ไปทำอย่างงู้นอย่างนี้มานะไปเจอ อะไรมานะส่วนใหญ่จะเล่าให้ฟังหลายๆเรื่องนะฮะก็คนที่ติดตามจะเป็นคนประเภทที่ชอบฟังนะครับ ใช่ไหมลองสังเกตดูจะเป็นผู้รับฟังที่ดีนะ ชอบมากเลยผมชอบผู้ติดตามผมมากเลยคนที่กด subscribe ช่องผมอะเออผมชอบพวกเขามากแบบเออ อยู่กันแบบตั้งแต่ยังไม่มีอะไรนะฮะ จนตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเหมือนเดิมนั่นแหละนะ <laughs> ก็ยังไม่ทอดทิ้งกันไปนะฮะถึงแม้ว่าคลิปจะไม่ค่อยลง นะครับเพราะว่ามันไม่มีเวลาว่างฮะ เวลาว่างมาช่วยพี่เต้หมดแล้วนะฮะ มาครับ เรียบร้อยครับแตกครับนิ่มๆอย่างนี้เอ้ยเอาสองสีเองเหรอโอ้ผมก็แลกของสฟูไทม์เลยบ้าเอ้ย ฉันจะบ้าอยู่แล้ว คนนี้คงงงครับฟิตมาจากไหนแลกอะไรก็ไม่รู้นะ แลกกินยาแป๊บนึง โอเคครับเอ้ยขอโทษกดผิดผมขอวาร์ปกลับคืนก่อน <laughs> ผมไม่เข็มที่ผมวาร์ปได้ผมขออภัยนะครับ เอาเรียบร้อยครับแตกดีครับอย่างเงี้ย ยิงเลย เรียบร้อยครับเกมฮะสองนาทีครับถือว่านานไปหน่อยนะฮะ ที่จริงควรเร็วกว่านี้นะไม่ควรนานขนาดนี้นะฮะ โอเค จี จี ครับ จี จี ดับเบิลยู พี นะฮะ Good Game Well Play มา ต่ออีกสักหน่อยนะฮะ อืม Tower ไหม <coughs> แบบอะไรดีครับที่นิยมกัน ผมไม่ได้เล่นน่ะเมื่อช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้าไงเข้ามาอัดคลิปอย่างเดียวเลย อ่า Tower ก็ได้ฮะ แบบยอดนิยมแบบอะไรกันเนาะ ตอนนี้เราเล่นแบบ Tower นะ เคยฟังว่าเพลงช้าง <laughs> มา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 หกห้าครับสี่ สามสองหนึ่งเริ่มเกมครับ โอ้อยู่จังหวัดพิษณุโลกจะมีโอกาสได้ไป Butter Chicken ไหมเนาะอยากให้มีโอกาสจังเลยอยากให้ลองชิม Butter Chicken นะฮะไก่ทอดนะครับใครที่บอกว่าไก่ทอดผมน้ำมันเยอะนะฮะผมโคตรงอน คือน้ำมันมันก็มีอยู่แล้วไก่ทอดนะครับถ้าไก่ต้มอ่ะมันจะไม่มีน้ำมันอยู่แล้วแต่ไก่ทอดมันก็มีน้ำมันเป็นเรื่องปกตินะครับทุกคนแล้วก็ คือไก่ทรงเนี้ยมันทอดมันก็ต้องมีน้ำมันอยู่แล้วถ้าใครบอกว่าเยอะเนี่ยอยากให้ลองเจ้าอื่นเจ้าดังเจ้าอื่นนะครับจะได้รู้นะฮะว่าของผมอะน้ำมันมันไม่มี นะครับ อืม จริงๆนะ ลองดูครับลองดูอยากให้ลองจริงๆนะเฮ้ยไม่เอาดาบอะอยากได้อยากได้ทอง ขอเหล็กได้ไหมขอเป็นเหล็กไม่ต้องแลกให้ขอเดี๋ยวแลกเอง อ๋อได้หลับลักกี้มา ขอขอขอ ขอเหล็ก เอา เหล็กทองแดงมา เอาหมดเลยอะ โอ้ยห้าสิบห้าอันโอเคครับ ทีมใจดีเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเฟซมีคนโทรเฟซมาครับ ผมลืมบอกเขาแป๊บนึงนะ อ้าว ผมวางสายอย่างงี้คิดว่างอนใช่ไหมเนี่ยหนึ่งอัดคลิปแป๊บ อัดคลิปแป๊บ แป๊บหนึ่ง <laughs> เขาโทรเฟซมาไม่ยอมวาง sorry นะ ไม่ได้อวดแฟนนะ มีตั้งนานแล้ว มีมาสามจะสามปีกว่าแล้วครับ คบกันมาสามปีกว่าแล้วไม่ได้อวดแฟนนะ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเห่อเท่าไหร่ จริงๆไม่ไม่ไม่ได้พูดเลยว่ามีแฟนนะครับ ไม่ได้อวด แต่ว่าแฟนโทรมาจะบอกว่าอะไร เพื่อนสนิทโทรมาแหละครับ แฟนโทรมาจริงๆ เขาโทรมา คือผมจะไม่ค่อยพิมพ์คุยกันนะฮะ คือเวลาคุยกันเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมาเล่าไอ้บ้ามาเล่าอะไรฟังช่องนี้ เออเดี๋ยวเล่าเล่าไม่เอาไปช่องตัวเองค่อยเล่าแล้วกันนะฮะ ให้ช่องพี่เต้ครับ ให้ให้พี่เต้เนาะ เอ้ย เอ้า เดี๋ยวดิไอ้บ้าเหรอ ตีกันงี้เลยหรือ เขาบอกถ้าเขาตีเตียงของผมเกมมะเนี่ย บุกเลยป่ะ บุกเลย เอาบุกดิ โอเค บุก บุกก็บุก อ่ะ ไป หา target ให้ผมด้วย สี่สิบห้าบล็อกครับ ตรงเลย เรียบร้อย แตกแน่นอน มันแตกเอาเราเนี่ยแหละครับ อืม อืม อุ๊ช วิชนานาโซโล I'm gonna solo lo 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 โอ้โห ยอดเลยวะ หอคอย หอยคอ หอคอยก็คือหอยคอ หอยคอก็คือหอคอย หอคอยก็ต้องมีทางเข้าจากด้านบน ยุ่นเราเป็นธรรมดา ใช่ป่ะ เพราะผมเคยเล่นด่านนี้แล้วรู้สึกว่ามันมีทางเข้าจากด้านบนนะ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ป่ะ จริงป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ มีทางเข้าด้านบน ถ้าจำไม่ผิด วงเล็บว่าถ้าจำไม่ผิด ถ้าจำผิดก็โดดลงไปนะครับ ผมว่าผมจำผิดวะ <laughs> เฮ้ยมันไม่มีจริงเหรอวะ แล้วครั้งที่แล้วผมออกมาจากข้างบนได้นะ จริงๆ ผม ผมมึนนะครับทุกคน ผมขอโทษ ผมเหวอครับ ผมเมาครับ ผมเมาแล้ว ฉันจะบ้าอยู่เหลา <laughs> ไม่มีครับ ผมขอโทษ อ๋อ คือด่านนี้มันจบยากใช่ไหม อ้าว เรียบร้อยดิ เออ เอ้า เฮ้ย ธนูแรงอยู่นะ เรียบร้อย อ๋อ ปั๊มคิวแล้วอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับ เฮ้ย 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 จะตาย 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 เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ หมดตี้ฮะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยฮะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อย่างซ่า โคตรซ่า ห้า ห้าบวก โอ้โห แลกของตรงนี้เลย ระยะเผาขนครับ เอาทีมเรา <laughs> โอเคครับ หมดตี้ครับ ทีมเขาเหลือตัวเดียวฮะ หาเลย สิบสามบล็อกครับ แถวหอคอยรอดละ โอเค จี จี ครับ End game ตือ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 ออกลงยังวะ ไม่รู้เหมือนกันออกลงยังแต่มันมากครับ ภาคนี้ต้องดูนะ ต้องดูทุกภาคแหละนะครับ ถ้าใครติดตามเวเจอร์มาแต่รู้สึกผิดหวัง ไม่รู้สึก คือมันหนุกแต่มันเศร้าแหละมั้ง ผมก็คง ผมให้คะแนนมันเต็มเพราะผมเสียใจครับ <laughs> ยอมรับสารภาพเลยนะ เสียดาย ไปใครไม่ดูก็ดูเองนะ แต่ผมว่าตอนนี้คงไม่เป็นการ spoil แล้วทุกคนน่าจะดูกันหมดแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะจะขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะ อย่าลืมฝากเซิร์ฟด้วยนะ ไอ พี เอ็ม ซี เอส เค เอส เอ็น จุด เอ็น อี ที นะครับผม แล้วก็ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe พี่เต้ด้วยนะครับ ไม่ต้องกด subscribe ผมหรอกนะครับ ถ้านะ เดี๋ยวคิดว่าผมไปขอพี่เต้ดัง ผมไม่ต้องการดังครับ ผมต้องการช่วยพี่เต้นะครับ ไม่ต้องกด subscribe ผม คือก่อนที่จะมาช่วยพี่เต้อัดคลิปผมมี subscribe ประมาณ แปดหมื่น แล้วนะครับ เจ็ดแปดหมื่น แล้ว ไม่ได้มาเกาะพี่เต้ดังจาก subscribe ศูนย์ แล้วคนมากด sub จน เจ็ดหมื่น นะ คือผมมี เจ็ดแปดหมื่น sub อยู่แล้ว ถึงมันไม่ดังมาก แต่ผมก็มีคนรู้จักอยู่แล้วนะครับ โอเคนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายทุกคน สวัสดีครับ